สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพวกเราจากช่อง YouTube Variety สาระแน่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากเลย ได้รับมาจากผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ เห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดที่แบบอยู่ในวัฒนธรรมเรามานาน
ใช่ครับ หัวข้อคือ อินจันมั่นคง 4 คำนี้เลย เราจะมาลองเจาะลึกกันดูจากข้อมูลที่ได้มานะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ จากที่ดูคร่าวๆ นี่มีทั้งเรื่องวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็แบบการปรับใช้ในชีวิตจริงด้วยนะคะ
เหมือนกับว่าแกนหลักมันคือการหาความสมดุลความยั่งยืนอะไรแบบนั้น
ผ่าน 4 คำนี้
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันทีละคำเลยไหมคะ
ดีเลยค่ะ เริ่มที่อินกับจันก่อนเลยไหม ดูเหมือนเป็นคู่ตรงข้ามกันนะ
ค่ะ ในข้อมูลที่ให้มา อินเนี่ยไม่ใช่แค่เย็นเย็นสงบสงบเฉยๆนะครับ
อืม ยังไงครับ
มันคือความนิ่งแบบมีสติอะครับ เหมือนการหยุดพักเพื่อฟื้นพลัง ชาร์จแบตให้ตัวเองอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจละ ไม่ใช่แค่ขี้เกียจ แต่เป็นการพักอย่างมีคุณค่า
ใช่เลยครับ ส่วนจันทร์ก็ตรงข้ามเลย คือพลังงานความร้อนแรง ความกระตือรือร้น
ในบันทึกที่แนบมามีพูดถึงเรื่องพลังสร้างสรรค์ การลงมือทำด้วยนะ
แต่ก็มีเตือนเหมือนกัน
เตือนว่าไงคะ
เหมือนกับว่าถ้ามันร้อนเกินไปก็เสียสมดุลได้
อ๋อจริงค่ะ เหมือนเหรียญมีสองด้านต้องมีทั้งคู่
คล้ายๆหยินหยางเลยนะครับ ต้องมีสัดส่วนที่พอดีพอดี
ค่ะ แล้วมั่นกับคงล่ะคะสองคำนี้เสริมกันยังไงเอ่ย
จากข้อมูลที่อ่านมา มั่นนี่คือความแข็งแกร่ง ความหนักแน่นเลย
อืม ความมั่นคง
ใช่ใช่ มีกรณีศึกษาธุรกิจอันหนึ่งบอกว่า บริษัทที่รอดวิกฤตได้ เพราะมีแกนที่มั่นไม่หวั่นไหวง่าย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอมีฐานที่มั่นคงแล้วคงก็เข้ามาช่วยเรื่องความต่อเนื่อง ความยั่งยืน
ถูกต้องครับ ให้สิ่งดีๆ หรือสมดุลนั้นมันอยู่ไปนาน
มีบทความเรื่องเกษตรยั่งยืนด้วยนี่คะ อันนั้นก็สะท้อนหลักคงชัดเจนเลย
ๆ ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก มั่นคือตั้งรับยืนหยัด ส่วนคงคือรักษาต่อยอด
ทั้ง 4 อย่างนี้คือทำงานด้วยกันหมดเลยนะคะ เพื่อให้เกิดสภาวะที่สมบูรณ์
ทีนี้ถ้ามองในมุมความเชื่อหรือทางจิตวิญญาณหน่อยละครับ ในเอกสารก็มีพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ หัวใจหลักเลยนะคะ คือการสร้างสมดุลระหว่างอินกับจัน
ความสงบภายในกับพลังภายนอก
ใช่ค่ะ การไตร่ตรองกับการลงมือทำ ความเชื่อโบราณบอกว่า ชีวิตจะรุ่งเรืองได้ต้องไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
ต้อง balance กัน
ค่ะ แล้วความสมดุลนี้จะอยู่ได้นานก็ต้องมีมั่นคือความเข้มแข็ง
แล้วก็คงคือการดูแลรักษาต่อเนื่องเข้ามาช่วยประคอง
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะเวลาเจอเรื่องท้าทายหรือมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา
มีข้อมูลจากประสบการณ์ตรงของผู้ฟังท่านนั้นด้วยนะ ที่สะท้อนเรื่องนี้
ค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ แต่เป็นเหมือนกรอบความคิดในการใช้ชีวิตจริง ๆ ได้เลย
ครับ แล้วถ้าเราจะดึงหลักการพวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันยุคนี้ล่ะครับ มีตัวอย่างอะไรชัดๆบ้างไหม จากข้อมูลที่ได้มา
เรื่อง basic เลยค่ะ work life balance นี่แหละ ชัดเจนมาก
อ๋อ การทำงานจันทร์กับการพักผ่อนอิน
ใช่ค่ะ จัดสรรเวลาให้ดี มีทั้งช่วงที่ลุยงานเต็มที่ แล้วก็ต้องมีช่วงพักจริง ๆ จัง ๆ ด้วย
รวมถึงดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ อันนี้ก็คือการปรับใช้อินจันแบบตรงๆเลย
ค่ะ แล้วมั่นกับคงในชีวิตประจำวันล่ะคะ มองยังไงได้บ้าง
มั่นอาจจะเป็นเรื่องวินัย ความอดทน หรือการมีจุดยืนที่ชัดเจน ไม่ไหลตามกระแสง่าย
เป็นแกนหลักของตัวเอง
ๆ ใช่ครับ ส่วนคงก็อาจจะเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีให้มันยั่งยืน ยาวนาน
หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการดูแลสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่า อันนี้ก็โยงกับคงได้นะคะ ในข้อมูลก็มีพูดถึงเรื่องนี้อยู่
เออ จริงด้วยฮะ น่าคิดนะครับ ถึงจะเป็นแนวคิดเก่าแก่ แต่แก่นเรื่องความสมดุลความยั่งยืนเนี่ยมันยังสำคัญมากเลยในโลกยุคนี้ที่แบบ ทุกอย่างมันเร็วมันซับซ้อน
สำคัญมากค่ะ เพราะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะ ความต้องการพื้นฐานของคนเราอย่างความสงบสุขภายใน อิน พลังในการใช้ชีวิตจัน ความมั่นคงแข็งแรงมั่น และความยั่งยืนคงเนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิม
ครับ การได้มาคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า อินจันมั่นคง มันไม่ใช่แค่คำพูดสวย
แต่มันเป็นเหมือนปรัชญาชีวิตเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ คือการประสานพลังความสงบกับการเคลื่อนไหว แล้วก็ต้องมีความเข้มแข็ง ความต่อเนื่อง ควบคู่กันไป
เพื่อเป้าหมายคือ ชีวิตที่มีความสุข มีสมดุลอย่างแท้จริง
อืม สุดยอดเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันต่อจากข้อมูลที่เราดูกันวันนี้
ครับ ว่ามาเลยครับ
ก็คือในชีวิตของเราตอนนี้เนี่ย เราจะเอาหลักการสร้างสมดุลอินจันแล้วก็การเสริมสร้างความมั่นคงยั่งยืนมั่นคงเนี่ยมาปรับใช้อย่างมีสติได้ยังไงบ้าง
เพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆ ที่เราเจออยู่
ใช่ค่ะ ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะ